โอเคนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดโขง สุวรรณคีรีนะครับอันนี้เป็น กาดวิถี ชุมชนคูบัวนะครับน่าจะมีวันเสาร์อาทิตย์นะ นี่เราก็เดินเข้ามาบริเวณข้างในแล้วนะครับ เดิน กิน ยินดีต้อนรับให้พุ่มกฐินทางเข้านะ กินเที่ยววิถีไทย นี่ฮะ กาดวิถีชุมชนคูบัวก็มีเสาร์อาทิตย์เนาะ นี่นะฮะ ไปเราไปดู เมืองโบราณคูบัวนะครับนี่ อันนี้คือโบราณสถานหมายเลขสิบแปดนะครับ กาดวิถีชุมชนคูบัว นี่ฮะ ก็มีเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูโบราณสถานกันดีกว่านะครับ โอ้ฝนมาแล้วเด้ นี่นะครับ โบราณสถานวัดโขลงสุวรรณคีรีเป็นโบราณสถานขนาด ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่เกือบใจกลางเมืองคูบัวนะครับ กรมศิลปากรดำเนินการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อย และได้ดำเนินการขุดแต่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้า วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันห้าร้อยหก ส่วนใหญ่เป็นศิลปะแบบ ทวารวดีพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก นี่นะครับและนี่ก็คือ โบราณสถานหมายเลข สิบแปด นะครับ นี่ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับนี่ โอ้ดูสิเขาเสียดายนะไม่บูรณะไม่อะไรน้ำขังน้ำท่วม อันนี้เป็น นี่ฮะเป็น ทางขึ้นไป ข้างบนนะครับนี่ ว้าวใหญ่โตนะครับ มีรูปร่าง มีรูปทรงคล้ายๆกับเอ่อเมืองโบราณสีเทพเลยนะครับ เมืองสีเทพ ที่เพชรบูรณ์เลยนะครับนี่ อิฐฉาบก่อฉาบปูนนะครับเนี่ย ว้าวนี่ก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นฐานแบบ นี้ฮะ สองข้างนะจะมี เหมือนกัน น่าจะเป็นที่ตั้งของเจดีย์หรือว่าอะไรอีก นี่นะฮะ อันนี้คือลานประทับประทับศิลป์นะครับ ปู่ แสนเมืองปู่โสมแห่งวัดโขลงสุวรรณนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นตัว เจดีย์นะครับนี่ นี่นะฮะ นี่ครับ ก็ใหญ่มากนะฮะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่นะฮะ อ๋อเป็นฐานเรียบๆนะครับนี่ ด้านบน นี่ฮะ สมัยก่อนสมัย ทวารวดีน่าจะสวยงามนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับนี่ โอ้ย นี่นะครับนี่คือโบราณสถานหมายเลขสิบแปด อายุพันกว่าปีแล้วนะครับก็ ผุก่อนไปตามกาลเวลานะครับนี่ เห็นด้านล่างก็ โอ้นี่ก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะ นี่ฮะ นี่เราได้มาเหยียบ ย้อนกลับมาในยุค พันปีที่แล้วนะครับนี่เราได้มาเดินอยู่บน โบราณสถานนะครับนี่ สมัยทวารวดี นี่ฮะ ข้างล่างนี่เป็น ศิลาแลงนะครับนี่ นี่นะ ว้าวนี่นะ โอ้ย น้ำท่วมน้ำขังหมดแล้วนะครับเป็นน้ำทางไหนได้มั้ง วัดโขลง ว้าวด้านนี้สวยครับ โอ้ เนี่ยด้านนี้สวยนะครับดูคล้ายๆกับที่สีเทพเลยนะ นี่ นี่นะครับโอ้ ด้านนี้ด้านล่างจะก่อด้วยศิลาแลงนะครับนี่แล้วด้านบนก็จะ ก่ออิฐฉาบปูนนะครับ นี่เป็นศิลาแลงนะครับนี่ ยิ่งใหญ่เลยนะครับด้านนี้สวยงามมากนะครับนี่ นี่นะครับงดงามมาก รูปทรงรูปแบบก็คล้ายๆกับ เมืองสีเทพเลยนะครับนี่ ว้าว นี่นะฮะ โอ้โหด้านนี้สวยงามมากนะครับนี่ นี่ฮะ นี่ก็เป็นด้านข้างนะครับ ด้านนี้ก็สวยนะครับจะเห็นนี่เป็น เราก็ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์นะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างแต่ด้านล่างนี่เป็น ศิลาแลงนะครับนี่ อ๋อนี่เป็นปูน ที่ฉาบเอาไว้นะครับนี่ นี่นะฮะ ผึ้ง นี่ครับปูสวยงามมากนะครับนี่ ปูนนี่เขาฉาบไว้ตั้งแต่สมัย พันปีที่แล้วหรือว่าเพิ่งมาฉาบนะครับนี่มันก็ลอกออกนะครับนี่ นี่ฮะ โอ้ด้านนี้สวยครับนี่ เป็นเหมือนเสาเนาะทำมันเหมือนเสา โอ้ยุงเยอะมากเลยครับนี่ นี่ครับ โอเคนะครับและนี่ก็เป็นโบราณสถานหมายเลขสิบแปดที่วัดโขลงนะครับนี่ดูความยิ่งใหญ่ อลังการนะครับนี่สร้างมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบเอ็ด ถึงสิบเจ็ดนะครับสมัย ทวารวดีนะครับนี่ ยิ่งใหญ่งดงามมากนะครับ ว้าว นี่ฮะ